อ่ะโอเคครับก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแพลตฟอร์มหาเงินเปิดใหม่นะครับจะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับก็สำหรับแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับเป็นแพลตฟอร์มที่เพิ่งเปิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็หลังจากที่เพื่อนๆทำการสมัครสมาชิกเข้ามาเนี่ยก็จะได้รับเงินฟรี ห้าสิบ บาทนะครับเช็คอินแต่ละวันก็จะได้รับ ห้า บาทนะครับถอนขั้นต่ำอยู่ที่สามร้อย บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญแอปนี้นะครับมี กำลังขุดนะครับเป็นแอปแนวขุดขุดเหรียญขุดเงินอะไรทำนองนี้นะครับซึ่งสมาชิกใหม่ที่ไม่อยากลงทุนก็สามารถมากดรับ เครื่องขุดฟรีได้นะครับซึ่งเครื่องขุดฟรีตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่วันละ สิบสอง บาทนะครับผมก็น่าจะขุดประมาณเดือนหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็สามารถถอนได้สำหรับสายฟรีนะก็แนะนำนะครับถ้าเกิดใครที่ เห็นคลิปนี้เนี่ยลองสมัครเข้ามาแล้วก็ลองกดรับไอตัวฟรีไว้เล่นๆก็ได้เนาะเผื่อแอปนี้มันอยู่เกินหนึ่งเดือนเพื่อนๆก็สามารถที่จะถอนเงินได้นะครับอ่ะก็เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีการสมัครสมาชิกคร่าวๆก่อนแล้วกันเนาะว่าแอปนี้สมัครยังไงนะครับ โอเคในส่วนของการสมัครสมาชิกนะครับก็ง่ายๆเลยเพียงแค่เพื่อนกรอกเบอร์มือถือนะอันนี้กรอกมั่วก็ได้นะเพราะว่ามันไม่มีการ รับ โอ ที พี เนาะกรอกเบอร์อะไรก็ได้มั่วๆนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับจากนั้นก็รหัสสี่ตัวตรงนี้จากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับที่ขึ้นให้ออโต้ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับก็กดยืนยันไปง่ายๆนะครับแค่นี้เนาะแล้วก็หลังจากที่เพื่อนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับเงินฟรีห้าสิบบาทนะก็สามารถที่จะดูได้ที่ตรงนี้เลยเนาะแล้วก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้นะครับผมเพื่อที่จะรับผลิตภัณฑ์ตรงนี้ฟรีนะครับซึ่งตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์สำหรับสายฟรีเนาะแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับตรงที่ว่าเพื่อนๆจะต้องเชิญผู้ใช้สิบคนนะครับลงทะเบียนนะครับถึงจะสามารถรับผลิตภัณฑ์ตรงนี้ได้นะครับผมก็เป็นประมาณนี้นะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่อยากจะลงทุนนะครับตรงนี้ก็จะมีหมวดหมู่ในการลงทุนที่ค่อนข้างน่าสนใจตรงที่ว่าอ่าตรงเนี้ยนะครับมันราคาสามร้อยบาทเนาะได้รายได้อยู่ที่หกสิบบาทหมายความว่าห้าวันคืนทุนนะครับซึ่งตอนนี้เปิดมาแล้วสองวันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะถ้าเกิดว่าเว็บอยู่เกินห้าวันเนี่ย ก็กำไรชิวๆเลยนะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครที่อยากจะเติมเข้ามาก็สามารถกดเติมเงินตรงนี้ได้ นี่เลือกสามร้อยแบบนี้เราก็กดเติมเงินนะครับอ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยเพื่อนๆก็ทำการแคป คิว อาร์ Code ไปเติมในหน้าแอปธนาคารของเพื่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเงินมันจะเข้าให้เองอัตโนมัติเลยนะครับผมเป็นประมาณนี้นะสำหรับการเติมเงิน ต่อไปนะครับการ เช็คอินก็จะเป็นตรงนี้เนาะเข้าสู่ระบบนี่เห็นปะก็จะได้รับวันละห้าบาท อืม นี่มันก็จะเพิ่มมาวันละห้าบาทนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเช็คอินกันด้วยนะครับผมก็ เอ่อเมนูอื่นก็จะไม่มีอะไรละนะครับแอปนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่มีอะไรเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีแลกรับของขวัญด้วยนะก็คือเข้ากลุ่ม Telegram นะครับก็จะสามารถที่จะ แลกรับของขวัญได้นะครับเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าดูนะ อ่าอันนี้ก็ผมเข้ามาในกลุ่มแล้วตอนนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ อ่าก็น่าจะรอแอดมินเขา แจกน่าจะแจกกันในนี้แหละนะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับกันได้นะครับผมเข้าไว้ก่อนก็ได้ อ่าก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอปนี้เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ สนใจนะครับก็ลองเข้ามาเล่นกันดูได้นะเอ่อแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองถอนเงินให้เพื่อนได้ดูกันนะครับว่าแอปนี้ถอนได้จริงหรือเปล่านะครับก็กรอกชื่อกรอกเลขอะไรพวกนี้นะครับโอเค ตอนนี้ผมก็ลองถอนไปแล้วนะห้าร้อยบาทนะครับถ้าเกิดเงินเข้าเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้เพื่อนได้ดูอีกทีนึงก็แล้วกันนะครับสำหรับแอปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ลองสมัครเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ลงทุนเป็นในตัวสามร้อยบาทไว้นะครับเผื่อฟุกเผื่อได้ทุนคืนนะครับเผื่อมันเปิดเกินห้าวันเราก็กำไรละนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องยอมรับความเสี่ยงกันเอาเองนะว่ามันจะเปิดถึงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเปิดถึงก็ได้กำไรชิวๆวันละหกสิบบาทประมาณนี้นะครับโอเคคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าเกิดเพื่อนคนไหนที่สนใจก็ลองสมัครเข้ามาเล่นกันดูได้นะครับหรือใครติดขัดปัญหาตรงไหนก็คอมเมนต์บอกผมได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ